จ้ามือไฮโลยังไงเขย่าให้ได้เปรียบ ถ้าคุณรู้เทคนิคเหล่านี้ คุณเป็นต่ออย่างแน่นอน ไม่มีคำว่าเสียครับ
Okay.
สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระรามสองนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างบอยก็จะมารีวิว วิธีเขย่ายังไงให้ สั่งตัวออกได้นะครับผมหรือนะครับเขย่าไฮโลยังไงก็ตายต่ำนะครับ นะฮะหนีไม่ได้สักทีนะครับ คลิปนี้ลองมาดูไปพร้อมๆกันครับ
อ่ามาดูนะครับงานตัวนี้นะครับ เราจะเล่นกับลูกวัดดวงนะครับ อ่าลูกวัดดวงคือไม่ติดแม่เหล็กเลยนะครับ ส่วนจานจานวัดดวงนะครับ เห็นไหมครับ จานจะเป็นจานวัดดวง ส่วนฝาก็เล่นกับฝาวัดดวงครับ อ่าแม่เหล็กนี่ไม่มีตัวตอสหาไม่เจอนะครับ อ่าถ้าเกิดมันเจอแม่เหล็กมันจะเป็นยังไงแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้เหล็กขาวนะครับ อันนี้เป็นเหล็กขาวเหล็กขาวดูดไม่ติดก็ไม่มีเหล็กไหนดูดติดแล้วนะครับ อ่ะมาดูวิธีการเล่น วิธีการเล่นเราจะมีน้ำยาตอใสนะครับ น้ำยาตอใสในช่างบอยบอกเลยว่าช่างบอยเอาไว้เล่นเองนะครับ อ่าช่างบอยไว้เล่นเอง เคยลงงานจริงมาแล้ว เคยประสบการณ์จริงมาแล้ว อ่าและเลยมาแนะนำแฟนเพจนะครับ ให้แนะนำไปใช้ตัวนี้นะครับ อ่าตอใสเนี่ยของช่างบอยไม่เหมือนที่อื่นนะครับ คนอื่นเคยไปใช้ของที่อื่นมาเป็นกาวเป็นอะไร ช่างบอยเนียนไปกับตาเลยนะครับ อ่าเนียนไปกับจานเลย อ่าวิธีการใช้คือเราสะกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าสะกิดขึ้นมานิดเดียว อ่า อันนี้นะครับ อ่าสะกิดขึ้นมานิดเดียวแค่นี้เอง แล้วเวลาใช้นะครับ ตลับแค่นี้ใช้ได้เป็นปีนะครับ ดูเราใช้แค่นี้เอง ตลับนิดเดียวใช้ได้เป็นปีนะครับ เวลาลง อ่า เราลงเราก็ลงแบบนี้ อ่า ส่วนวิธีการลงนะครับ ไม่ใช่ไปเล่นจริง ไม่ใช่ไปกดลงแบบนี้นะครับ น่าเกลียด เล่นจริงเนี่ยเราจะมีเทคนิคการสอนว่าลงยังไงให้สวยนะครับ อ่า มาดู พอลงเข้าไปแล้วเห็นมองเห็นไหมครับ อ่า
นะครับ
เห็นไหมครับ
อันนี้ยังเห็นอันนี้ยังเห็นนิดๆนะครับ
อ่ากล้องมองเห็นไหมครับ อ่า
อ่า
มองเห็นนะครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนี้มองเห็นเรากดเข้าไปครับ
อ่า
อ่า เรากดเข้าไปกับจานครับ
อ่า
อ่ากดกดเข้าไปแบบนี้ครับ ให้มันกลืนไปกับจานครับ เห็นไหมครับ อ่า พอยิ่งกดยิ่งหายนะครับ เนี่ยครับ
อ่า
อ่า พอกดเข้าไปมันก็จะหายไปแบบนี้นะครับ
ถ้าเกิด
อ่า เห็นไหมครับ พอกดเข้าไปแล้วหายเลยนะครับ
นะครับผม
อ่า หายไปกับจานเลยนะครับ อ่า พอกดเข้าไปแล้ว อ่า วิธีการเล่นคือ สมมุติว่ามันชอบแทงต่ำกันมาก ลูกขาชอบแทงต่ำกันมาก เราเบอร์ห้าขึ้นมารอเลย เอาเบอร์ห้าขึ้นมารอเลย
อ่า
อ่า เป็นแบบนี้นะครับ
โอ้โหห้าห้าสองนะครับ
อ่า อ่าถ้าเกิดมันชอบแทงต่ำมันมาก เอาเบอร์ห้าขึ้นมารอเลย ก็จะเป็น
อ่า
เน้นไปทางสูงนะครับ อ่า สมมติว่ามันชอบเล่น
หนักหนักหนักทางสูง
บนบน อ่าบนบน
นะครับ
เราเอาเหยี่ยวขึ้นมารอเลยนะครับ เอาเหยี่ยวขึ้นมารอเลย อ่า เห็นไหมครับ
อ่าประมาณนี้นะฮะ
อ่าและสังเกตดูนะครับ น้ำยาตัวเนี้ย เวลาเขย่าตออยู่ตรงนี้นะครับทำไมลูกถึงมากระเด้งอยู่ตรงนี้ มันลินหลุดจานนะครับ เห็นไหมครับ มันลินหลุดจาน อ่า เวลาเล่น อ่า เดี๋ยวจะ test งานลูกเดียวให้ดูนะครับอ่า
อ่า
test งานลูกเดียวให้ดูว่ามันหลุดจริงไหม หรือช่างบอยมั่ว อ่า นี่นะครับ เรากดเข้าไปปุ๊บ อ่า พอเขย่า เห็นไหมครับ มันหลุดมานี่แล้ว มันลินไปเห็นนะครับ
อืมไม่มีติดนะครับ
อ่า อ่าไม่มีติดเหมือนพัตเตอร์นะครับ ไม่มีติดเหมือนพัตเตอร์นะครับ อ่า เนี่ยเราอยากได้เอี่ยวเราก็เขย่าเอี่ยวมา อ่า อันนี้ซ้อมไม่นานนะครับ เล่นสอง ซ้อมเล่นสองสามวันก็เป็นแล้วครับ เล่นสองสามวันก็เป็นแล้วครับ แล้วเวลาเล่นนะครับ บางคนเล่นไปกลัวไปแล้วเล่นไม่เป็นนะครับ ช่างบอยจะมีคลิปวิดีโอสอนให้ภายหลังนะครับ อ่า พอของถึงคุณขอคลิปมาเราส่งคลิปให้นะครับ อ่า เว- เวลาเล่นจะเล่นง่ายมากนะครับ อ่า เราอยากวัดดวงแบบนี้วัดดวงไปสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้
อืมไม่
ไม่ต้องไปทำอะไรกับต่อ
อ่า
วัดดวงไปเราอยากเล่นวัดดวงไป อ่า
วัด
ดู ดูอาการลูกขา ถ้าเกิดมันเล่นต่ำ ต่ำบ่อยๆเนี่ยเราก็ห้าหกขึ้นมารอเลย ถ้าเกิดมันเล่นทางสูงเราต่ำขึ้นมารอเลยนะครับ
ครับผม
ประมาณนี้นะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ อันนี้ช่างบอยเป็นคนเล่นจริงนะครับ งานตัวนี้เคยผ่านสนามเล่นจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมา เอามาให้แฟนเพจโชว์แล้วไม่เคยเล่นจริงนะครับ อันนี้นิดนึงนะครับ คือ ตอใสเนี่ยเซียนเก่าๆเขารู้กันดี มันจะเล่นได้ทั้งลูกขาว ลูกใส ลูกสามหุนแปด สามจุดห้านะครับ สามหุนเล่นได้หมดนะครับ อันนี้ว่าจะหน้าลายหน้าสี่สองเอี่ยวเล่นได้หมดนะครับ หน้าเอี่ยวทางใต้เล่นกันล่อหน้าเอี่ยวนี่ก็เล่นได้นะครับ เล่นได้หมดเลย เราสามารถสั่งออกได้ว่าจะเอาหกขึ้นเอาเอี่ยวขึ้นเอาห้าสองขึ้นนะครับ หรือจะยืนสี่ไว้ก็ได้นะครับ
นะครับแล้วเล่นไม่มีหลักฐานนะครับตัวนี้อยากเอางานออกเมื่อไหร่ก็ได้
อ่า ถ้าเกิด อ่า เล่นไปเล่นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ เราจะเลิกแล้วเราก็เอางานออกแค่นี้เอง จานก็เป็นจานวัดดวงเรามาเช็ดลูกออก
อืม นะครับ อ่า
แค่นี้เองเป็นวัดดวงแล้ว
ไม่มี ก็ช่างบอยนะครับมีประสบการณ์เล่นจริงๆนะครับผมถึงแนะนำทุกๆท่านแฟนเพจของช่างบอยได้นะครับผมก็สำหรับใครอยากได้น้ำยาตอใสนะครับอยากลองเอาไปเล่นนะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์ช่างบอยเดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ